กล่าวสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับ FEETV อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็มาอยู่ในเกมของ Minecraft อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการทำประตูแบบสุดเท่อีกแล้วนะครับผมดูข้างหลังผมนี่ดีคือผมจะบอกว่าคือผมหายไปนานมากนะครับผมคือเกือบสามเดือนนั่นเองนะครับผมคือผมไม่ใช่ผมขี้เกียจทำมากเพราะว่าผมเห็นแบบยอดวิวน้อยอ่ะคือเวลาคนดูแบบแบบไม่อยากจะดูผมครับผมก็เลยแบบ เออไม่ทำแล้วก็ได้แบบเออ ก็เลยแบบ ก็เลยแบบน้อยใจนิดนึงนะครับผมเออไม่เป็นไรหรอกเออมาเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการ ทำประตูแบบนี้นั่นเองนะครับผมประตูแบบโคตรเท่นะครับดูดิอื้อหือ ไม่อยากจะเชื่อว่านี่คือประตูนั่นเองนะครับผมถ้าแบบเราแบบเอาประตูนี้ไปสร้างให้เพื่อนดูอะไรแบบเพื่อนแบบโอ้โหมึงทำได้ไงวะ เฮียสอนหน่อยดิโหขอโทษที่พูดคำหยาบด้วยนะครับผมโอเคเพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เพื่อไม่ให้การ <laughs> อาจจะพูดอาจจะพูดแบบเออเออเลยนะเพราะว่าไม่ได้อัดนานนะนี่นะครับผมโอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะเดี๋ยวผมจะเอาของที่เราจะเตรียมไปเลยนั่นเองนะครับผมของที่เราจะเตรียมไปก็คือประมาณนี้นะครับผมตาม อันที่ผมเอามาเลยนั่นเองนะครับผมข้างล่างนี้เลยนั่นเองโอเคนะครับผมจากนั้นก็เราไปเริ่มทำกันเลยนั่นเองนะครับจะพูดแบบเออเออนิดนึง <laughs> งั้นแล้วก็เราไปทำแบบนี้ก่อนนะครับทำแบบนี้เออประมาณนี้แล้วก็ วางอันนี้ตรงกลางนะครับผมแล้วก็วางอันนี้แล้วก็ทุบข้างล่างนะครับผมแล้วก็ อาจจะอาจจะอาจจะดูแบบเร็วๆนะเดี๋ยวผมจะทำช้าๆนะครับ วางตรงนี้แล้วก็วางตรงนี้นะครับผม นี่ประมาณนี้หน้าตาประมาณนี้ถ้าผมลืมบอกว่าขุดประมาณลึกลงไปประมาณสามบล็อกนั่นเองนะครับผมหนึ่ง สอง สามนั่นนี่แล้วก็กว้างประมาณหนึ่ง สอง สามแล้วก็ อันนี้มันยาวประมาณเอ๊ะกว้างประมาณห้าแล้วก็ยาวประมาณหนึ่ง สอง สาม กว้างหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับผมโอเคนะครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวผมก็จะเริ่มสอนแล้วนี่นะครับผม แล้วก็เอาอันนี้วางให้อันสีแดงเนี่ยมันชี้ไปลงข้างล่างนะครับผมแล้วก็วางฝั่งนี้ด้วย มันชี้ไปลงข้างล่างนั่นเองนะครับผม โอเคจากนั้นก็ เอาทำไงต่อวะลืมชิบหายละไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมก็จะวางแบบนี้นะครับผมวางปิดเลยนั่นเองนะครับโอเคแล้วก็วางปุ่มตรงนี้นะครับผมลองเหยียบดู เอา เดี๋ยวลองแป๊บนึง งงงง แป๊บนึงนะครับ อาจจะงงนิดนึง ยังไงแล้วนะ ยังไงแล้ววะ แบบนี้แหละ ทำไมมันไม่ติดวะ เดี๋ยวนะดูนะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวขอดูฝั่งนี้ก่อน คือแบบลืมอ่ะทำเองก็ลืมเอง มันก็แบบ แบบนี้นะ ก็ไม่ได้มีปุ่มข้างล่างที่อ๋อใช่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 จำได้ละ โอ้โหอะไรวะนี่จะมาสอนแล้วก็แบบเออเออวางตรงนี้ด้วยนะครับ นี่วางให้มีบล็อกหินข้างล่างนี้แล้วก็วางปิดได้เลยนั่นเองนะผมมาเดี๋ยวผมจะเริ่มทำใหม่แล้วกันช้าๆเมื่อกี้อาจจะงงๆนิดนึง โอเคมาใส่ วางตรงนี้แล้วก็วางอันนี้นะครับผมแล้วก็วาง อันที่เป็นสีแดงให้อยู่ข้างล่างนะครับผม วางให้เป็นสีแดง ให้มันอยู่ข้างล่างแล้วก็วางหินข้างๆนี้นะครับผมก็ปิดได้เลยนั่นเองนะครับผม แต่ผมทำในเวอร์ชันของ หนึ่งจุดสิบหกจุดห้า นะครับผมในมือถือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันสร้างได้หรือเปล่านะครับผมถ้าใครสร้างได้ก็ลองไปใช้ ลองไปทำตามดูนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ นี่ประมาณนี้ จากนั้นก็ยังไงต่อแล้วว่าลืม ผมขอดูก่อน อ๋อ วางอันสีแดงให้มันชี้ขึ้นข้างบน ชี้ขึ้นข้างบนนะครับผมนี่แล้วก็วาง สีขาว แบบนี้แล้วก็วาง อันนี้ประมาณนี้นะครับผมดูดิคล้ายๆกันปะ เอ้ยไม่คล้ายดิอะไรวะน่ะ แล้วก็วางแบบนี้ วางอันนี้แล้วก็วางอันนี้ตรงกลางนั่นครับผมเหมือนเหมือนที่เราแบบสร้างโกเลมนั่นเองนะครับผมแค่มีอันนี้ตรงกลางแล้วก็ อ๋ออันนี้ขึ้นไป ทำแบบนี้ อันนี้ขึ้นไป ทำแบบนี้นั่นเองนะครับผม โอเค เดี๋ยวลองดูนะครับ อ๋อได้ละ ก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับหน้าตาของมัน แล้วก็แล้วก็ ปิดได้เลยนั่นเอง ข้างๆปิดเลย ปิดปิด นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมคือแบบง่ายมากๆเลยนะครับผมประตูแบบสุดเท่นั่นเองของเรา ก็ถ้าเราจะผ่านก็ผ่านอย่างนี้ ก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับผมคือแบบน้องๆก็ไปเอาลองไปปรับดูนะครับผมเพราะผมก็อาจจะเออเออนิดนึงนะครับผมไม่ได้อัดนานนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายนะครับ ถ้าให้ผมสอนสร้างอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์เยอะๆนะครับผมว่าอยากให้ผมอยากให้ผมสร้างและถ้าไม่คอมเมนต์ให้ผมก็จะไม่มีกำลังใจในการสร้างให้น้องๆดูนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายยาฮู